แล้วเลยค่ะ
เร็วเร็ว
และ และ
ไป เร็ว เร็ว
แล้วนีโอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำลายข้าวของกันนะคะ
เร็ว
คุณโอห้ามทำลายข้าวของค่ะนีโอลดลดลด
นีโอไปนีโอใกล้แล้ว
นีโอเร็ว
นีโอใกล้แล้ว
เร็วนีโอเร็วเร็วเร็ว
เออไปนีโอไป
ไปเลยไปเลย ไปเลยเอาแค่แค่
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องหิวคนไม่ต้องหิว ไปเจอยังแปดสิบเปอร์เซ็นต์ฮอตฮิวแปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไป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 ต่อ
เจอฮอตวิวไหม เร็วเลยค่ะใส่กระสอบให้ไวเลยค่ะอีกนิดเดียวจะเป็นผู้ชนะค่ะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วเฮ้ย ตรงนั้นยังอีก
อย่าทำลายข้าวของนะคะไปเลยไปเลยไปเลย
ไป ไปไป
เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบ